บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่อง แรงบันดาลใจจากความรัก และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม นะครับ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้เป็นภาษามนุษย์ก็ดี เป็นภาษาทูตสวรรค์ก็ดี แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียง แม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้ และเข้าใจในความล้ำลึกทั้งปวง และมีความรู้ทั้งสิ้น และมีความเชื่อมากยิ่งที่สุดพอจะยกภูเขาไปได้แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย แม้ข้าพเจ้าจะสละของสารพัดหรือยอมให้เอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสีย แต่ไม่มีความรัก จะหาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าไม่ ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอและทนต่อทุกอย่าง ความรักไม่มีวันสูญสิ้น แม้การเผยพระวจนะก็จะเสื่อมสูญไป แม้การพูดภาษาแปลกๆนั้นก็จะมีเวลาเลิกกัน แม้วิชาความรู้ก็จะเสื่อมสูญไป เพราะความรู้ของเรานั้นไม่สมบูรณ์ และการเผยพระวจนะนั้นก็ไม่สมบูรณ์ แต่เมื่อความสมบูรณ์มาถึงแล้ว ความบกพร่องนั้นก็จะสูญไป เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็กใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็ก แต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กเสีย เพราะว่าบัดนี้ เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่เวลานั้น จะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจน เดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์ เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้า ดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่ง คือความเชื่อ ความหวังใจและความรักแต่ความรักใหญ่ที่สุด คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามถือว่าเป็นพระธรรมแห่งความรักของพันธสัญญาใหม่ นะครับ ความรักที่เปาโลได้บรรยายนั้นตรงกันข้ามกับคุณค่าและรูปแบบของความรักในวัฒนธรรมของเรา ความรักนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตัณหาหรือการสนองความต้องการของตนเองนะครับแต่เป็นความรักที่ส่งออกไปสู่ผู้อื่นและไม่เห็นแก่ตัวอย่างสิ้นเชิง ความรักนี้ไม่ได้เกิดจากอารมณ์เป็นหลัก แต่เป็นการตัดสินใจอย่างกระตือรือร้น ที่จะมีส่วน และเชื่อมโยงกัน แต่ความรักชนิดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากปราศจากการทำงานของพระเจ้าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรานะครับความรักนี้เป็นคุณลักษณะของมนุษย์ที่ ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นพระลักษณะของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ จิมและลานิดาซึ่งทั้งคู่เป็นคู่รักกันตั้งแต่สมัยเรียนวิทยาลัย พวกเขาแต่งงานกันแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาหลายปีนะครับและต่อมาลานิดาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกออกไป เธอมักจะหลงทางและก็ลืมนัดนะครับเธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคสมองเสื่อมก่อนวัยเมื่ออายุ สี่สิบเจ็ด ปี และหลังจากจิมได้ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลหลักของเธอมาเป็นเวลา สิบ ปี จิมได้พูดว่า โรคสมองเสื่อมทำให้ผมมีโอกาสรักและปรนนิบัติภรรยาในแบบที่ ผมก็นึกไม่ถึงตอนที่กล่าวคำปฏิญาณในวันแต่งงาน คุณผู้ฟังครับ ขณะที่อัครทูตเปาโลได้อธิบายถึงของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านได้เขียนถึงคุณสมบัติของความรักไว้อย่างถี่ถ้วนเลยทีเดียว ท่านเปรียบให้เห็นถึงความแตกต่างของการปรนนิบัติตามหน้าที่ที่ทำเป็นกิจวัตรกับแบบที่ทำด้วยความรักที่ออกมาจากหัวใจ เปาโลเขียนว่าการพูดที่มีอำนาจเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าปราศจากความรัก ก็เหมือนเสียงอึกกระทึกที่ไร้ซึ่งความหมาย นะครับท่านกล่าวว่าแม้ข้าพเจ้าจะยอมให้เอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟแต่ไม่มีความรักจะหาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าไม่ นะครับในท้ายที่สุดเปาโลก็กล่าวว่าความรักซึ่งเป็นของประทานนั้นคือใหญ่ที่สุด คุณผู้ฟังครับจิมได้เข้าใจถึงเรื่องของความรักและการรับใช้ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นในขณะที่เขาดูแลภรรยา มีเพียงความรักที่ลึกซึ้งและก็คงทนเท่านั้นที่ทำให้เขามีกำลังที่จะช่วยเหลือเธอในแต่ละวันนะครับและท้ายที่สุดแล้ว ที่เดียวที่เราได้เห็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบของความรักที่เสียสละนี้ คือในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเราทุกคน ซึ่งนั่นก็ทำให้พระองค์ได้ทรงประทานพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์เพื่อ ชำระความผิดบาปของเรา การกระทำด้วยการเสียสละที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความรักนั้นได้เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปตลอดกาลเลยทีเดียว และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณเคยพยายามรับใช้ผู้อื่นโดยปราศจากความรักอย่างไร และความรักที่มีต่อพระเจ้า และต่อผู้อื่นจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับการกระทำของคุณในวันนี้อย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักและพระเมตตาพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงรักข้าพระองค์และขอให้การกระทำทั้งหลายของข้าพระองค์ในวันนี้ ได้หลั่งไหลออกมาจากหัวใจแห่งความรัก เพื่อส่งต่อไปยังผู้คนที่อยู่รอบตัวด้วยเถิด จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวันของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ความรักคืออะไร ความรักอยู่ที่ใด ฉันค้นหา ความรักนั้น มันนาน ความรักของพระเจ้า อยู่ในชีวิตเรา ฉันพบเจอ และได้สัมผัส รักนั้น อดทนนาน มีใจปราณี ไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่ยิ่งพยอง ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดี ในความอธรรม ความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่ออยู่เสมอ มีหวังและความอดทน ความรักคืออะไร ความรักอยู่ที่ใด ฉันค้นหา ความรักนั้น มันนาน ความรักของพระเจ้า อยู่ในชีวิตเรา ฉันพบเจอ และได้สัมผัส รักนั้น อดทนนาน มีใจปราณี ไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่ยิ่งพยอง ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดี ในความอธรรม ความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่ออยู่เสมอ มีหวังและความอดทน ความรักคือนิรันดร์ ความรักยังคงอยู่ แม้โลกจะแลกสลาย ความรักเป็นนิรันดร์ ความรักนั้นยิ่งใหญ่ คือความรักของพระเจ้า คือความรักของ พระเจ้า